หมอลำผู้นี้เชียร์ให้กองดอกโดงไก่ ชนกพรขอฝากไว้น้อฝากไว้ ให้น้องเด่นน้อเป็นดาว ฝากผู้สาวหมอลำให้เพิ่นจำในเด้อท่านให้ซอยเชียร์ โอ้ย แน่เด้
แน่เด้อท่าน
อท่านแน่เด้อท่าน
ฝากน้องใบตองแน่เด้อค่ะ ฝากน้องใบตองแน่เด้อค่ะ
ด้วยความจนจึงต้องทนสู้ทางกายใจฝากเสียงลอยไปสวมใจพี่น้องทั่วแดนจากผู้สาวคนนี้ชนกพรส่งเสียงลำแทนดูนี้มาขอคะแนนให้แฟนๆเมตตากา
ให้แฟนๆ
ลุน โอ้ยนอคุณนอคุณบุญน้ำโยน้ำสู้สุนทรงบุญน้ำโยน้ำสู้สุนทรงให้หนูดังปุ่งป่งบ่ยื้อดวนลาฝากไม่ป้าน้องพี่ลืมหลงสีดำลงเสียงลำต่อไปขอบคุณทาน ฝากผลงานลำสิ่งอยู่พัฒนาจากผู้สาวบ้านป่าเข้ามาอยู่ในสีแสนเมื่อจับไม้เหนื่อยแค่นี้กับการแสดงหัวใจหนูนี้ยังแข็งคอยเป็นแรงผลักดันเรื่อย ไป ใจท่านสู้แต่นี่แม่คู่คอยสู้สุนทรงบ่ลืมล่องหลุดทานมาคุณนำเป็นจำอ้อนและลำน้ำเบิงน้ำแย่งกับแสดงบ่มีใครโดนมาในเอ่ยเดินเดินทานย้ำใดมีงานฝากน้องไว้ก่อนเดินเดินทานย้ำใดมีงานฝากน้องไว้ก่อนชนกพลรับใจใครแก่บอกเกี่ยงานผู้ว่ายานงานเพิ่นให้ไปหาดูสถานแรงใจซอยหนูในวันนี้ มอบชีวิตเสียงดนตรีกล่อมไปทั่วแดนฝากเสียงแคนเสียงกลองให้ก้องโลกาจากผู้สาวคนนี้ชนกคนใส่ลักวอนมาสิบนิ้วหนูขอวันทากลมกราบขมาศรัทธาทั่วแดน โอ้ยได้แฟนได้แฟนแสนปะปื้มบ่เลยลืมคนทานแสนปะปื้มบ่เลยลืมคนทานเสียงหวานพันคืนคืนนี้เหมือนกันสนุกมันนานมือนี้ อยู่ดี กินดี มีเงินล้านเออ แสนปะปื้มหนูบ่ลืมคุณครู สอนให้หูแต่ปอหนึ่งอ่านพระคุณนั่นซึ้งจนได้หอดสบายว่าอีกครั้งหนึ่งอ่านง่ายภูมิใจก่อน คุณ บ่ลืมคุณ ได้ซอยหนุนทำสิ่ง
แหล่เพื่อนได้อยู่บ่แม่ เอาต่อเลยกับแหล่ชีวิตหมอลำก็ได้นะคะ แหล่ชีวิตหมอลำค่ะเป็นผลงานก่อนลำเนาะจ้ะน้องใบตองค่ะ
ชีวิตหมอลำคำพาพัดพินเหมือนนกอามินให้บินจากคอนเอารถเป็นบ้านไม่นานพักผ่อนลำต้องก่อนขึ้นสู่เวทีกลางคืนแสนง่วงดวงตาจะหลับแต่ก็บังคับตัวเองให้ดีกัดฟันยิ้มสู้ขึ้นสู่เวทีบางคนว่าดีบางคนว่าเชยเอาใจคนแก่แก่แล้วพอหนุ่มยกพวงมาลุงลำเดินเถิดเอ้ยอย่ามัวลำก่อนย้อนยุคเลยฟังแล้วมันเชยไม่ทันเหตุการณ์ยุคนี้ยุคใหม่ยุคของให้เท ไม่ใช่ยุคเด็กนั่งฟังนิทานยุคหมอลำซิ่งคือสิ่งต้องการแสงประสานเสียงพิณเสียงกลองสนุกชนกพรเป็นคนขี้เล่แต่เสียงมีเสน่ห์ที่ใจแฟนๆ ลำเพลินลำเพลินลำเพลินตามใจแฟนๆจะชอบอะไรแต่เรื่องส่วนตัวทุกวัน ของเขามีเสียเปรียบร่างกายจะได้ไปหน่อยมาหน้าน้อยไม่ค่อยใจ
แต่ด้านกัน
ด้านการลำนำเขาทุกทีหมอลำยุคนี้
นำเขาทุกทีหมอลำยุคนี้ไม่มีใครเกิน
ไม่มีใครเกินบางบ้านติดใจตามไปจ้างต่อไปทั่วรอ
หมอลำควยเขินก็เปลี่ยนคำย่อพอมาเป็นเงินลำซิ่ง
ลำเพลินให้เจริญหัวใจ อันนี้นุ่นสองลูกช่วยจำลงศิลปะของไทยเป็นเมืองอีสานให้กังวานดังไกลให้รักษาไว้ให้นานแสนนาน ลำจะอยู่คู่ตลอดกาลอยู่คู่กับงาน บุญบานเราเอิญ
บุญบ้านเราเอ้ย
บุญบานเราเอิญ
สวดสวดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือการทบทวนนะคะกะโดนเนาะลูกเนาะบ่ได้มาพ้อกัน หนูกะนะคะไป ฝึกหลายๆฝึกหลายๆถึงแม้ไม่มีใคร ฝึกให้เราก็สามารถฝึกอยู่ที่บ้านก็ได้เขาแหกปากอยู่ที่บ้านก็ได้ลูก ตัวใดที่หนูว่าหนูจำไม่ได้ยังไม่คล่องปาก นะคะก่อนเก่าๆก่อนที่แม่ให้ไป ทุกก่อนหนูก็ลองไปทบทวนดู ทบทวนให้มันได้ติดปากลูก เหมือนบางหันเนี่ยมันกะล่ำบ่ได้แม่นบ่เพราะว่าหนูบ่ได้ค่อยได้ทอง กะท่องไม่ไปหนา กะลืมของเก่า เห็นไม่มักหนาลืมสู่เก่าหลังบ่ <laughs> ต้องพัฒนาเจ้าของอยู่ตลอดเวลาได้ลูกหนูซ้ำนี่อายุซ้ำนี่ นะคะก็สิได้ เห็นในระดับหนึ่ง นะคะต้องรับผิดชอบในอีกระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าหนูโตขึ้นมา ก็ต้องรับผิดชอบหลายกว่านี้มาเนี่ยก็ต้องฝึกวางแผน นะคะ ว่าต้องเฮ็ดหยังแน่ ชีวิตเราต้องทำอะไรบ้างต้องเรียนต้องฝึก เรียนอะไรบ้างเรียนหนังสือเรียนหมอลำเรียนร้องเพลงเขาก็แบ่งเวลาเอานะคะเนาะ แต่ว่ากับเพิ่นก็ดีกว่าเก่า การออกเสียงนะคะ ให้หนูพยายาม ขึ้นคู่มือคู่มือเดี๋ยวมันก็เก่งเองลูกจับไมค์บ่อยๆไม่ต้องอาย ความอายนั่นเฮาเอาออกไปเลยลูกต้องสนุกกับมันเพราะว่าเราชอบเฮามัก เฮาชอบเฮาก็ต้องม่วนกับมันเวลาดนตรีขึ้นนี่หนูมีรู้สึกจั่งใด ม่วนบ่ ดนตรีขึ้นตึมต่ำตึมต่ำเวลาไปเบิ่งหมอลำหรือว่าหนูได้ยินจังซี้ ม่วนบ่
ม่วน
มันม่วนอยู่ ก็แสดงว่ามักอยู่ ม่วนอยากฟ้อนเด้อตัว มันสิเขาเอิ้นว่ามีดนตรีในหัวใจนะคะ อายุก็ยังน้อย เสียงเดี๋ยวมันก็ค่อยๆพัฒนาเขาขึ้นไปดอกดูเสียงเดี๋ยวมันก็แตกก็ข่วงก็ใหญ่ ตั้งแต่ผู้เฒ่าบ่เคยได้ลำจักเทื่อไปลำก็ยังคอก็ยังแตกคือกัน แม่นแม่เจี๊ยบเมื่อคืนนี้มาเว้าอยู่นี่ล่ะเสียงแหบ ลำหลายเสียงแหบระบาดไปตะโกนไงไปตะคอกโดยที่เจ้าของใส่เสียงบ่เป็น นะคะ ก็ เดี๋ยวมันก็สิคอยสอนเขาเองทุกอย่างนะคะก็จะคอยสอนเองก็บอกเพื่อนว่าบ่เป็นหยังทุกคนก็ต้องผ่านจุดนั้นมา แม้กระทั่งแม่ก็ต้องผ่านจุดที่ไม่มีเสียงจะลำเลยก็มีนะคะ มันจิเป็นช่วงหนึ่ง ของการปรับเปลี่ยนเสียงเนาะถ้าเราใส่เสียงหลายเสียงมันก็จะแหบพอแหบแล้ว มันก็จะปรับเปลี่ยนเองมันก็สิข่วงสิใหญ่สิลำจั่งใดก็บ่แหบมาเนี่ย แหบอยู่แต่ก็ออก จะแหบอยู่แต่ก็ออก แต่ก็ม่วน เนาะ ให้หนูไปฝึกนะลูกเด้อฝึกหลายๆก่อนเก่า ก่อนใหม่ที่แม่ให้ไปห้างตั้งแดนนั่นเดี๋ยวหนูสิส่งไก่ให้ใหม่เพราะว่าไก่เก่านั่นพอดีแอดมินเพิ่นไปลบออกจากไก่ ลบออกจากไดก็เลยต้องเฮ็ดให้ใหม่เฮ็ดใหม่ละละแล้วก็เดี๋ยวจะให้แม่ ให้เพิ่นได้ฟังแล้วก็อันนั้นคือทำนองลำซิ่งนะคะห่างตาห่างแดนที่บีอันดาลำอะล่ะเป็นทำนองลำซิ่งนะคะหนูก็จะได้หลายๆทำนองไปบางหันนี่ก็ได้หลายทำนองแล้วนะคะเหลือลำซิ่งอีกทำนองนึงแล้วก็มาลำลองหากินได้ละลูกบาดนี้บางคนบ่ได้ซ้ำได้สองกลอนหนึ่งก็ออกไปหากินร้องเพลงเซ้ย <laughs> อันนั้นคือเขาใจเข้ามาและใจเขามาก่อนใจเขามันเกินร้อยเขาก็ไปหากินของเขาร่างกายเขาก็พร้อมและแต่เรายังเด็กอยู่เนาะลูกเนาะให้ร่างกายเฮาได้ใหญ่เติบโตเป็นสาวงามๆลำฟ้อนหัดฟ้อนหัดให้มันคนเบิงให้มันม่วนให้มันมีจิตวิญญาณในการแสดงนะคะให้คนได้ม่วนเฮามีหน้าที่คือทำให้คนสนุกทำให้คนมีความสุขมีรอยยิ้มเวลาเขาเห็นเฮาเขาก็ยิ้มก็หัวก็ม่วนอันนั้นก็คือผ่านละคนเบิ่งเนาะน้องใบตองค่ะเป็นกำลังใจให้น้องใบตองให้พี่น้องเด้อนะคะมื้อนี้กะนะคะมีสองนางนี่ละมีสองนางเพราะว่าเป็นวันเสาร์นะคะลูกก็บ่ได้ไปโรงเรียนฝากเป็นกำลังใจให้น้องอันดาทิติพรสายรักแล้วก็น้องใบตองชนกพรนะคะสายรักด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อเด็กน้อยเด็กวันนี้มีอนาคตในวันหน้าเนาะฝากพี่ฝากน้องนะคะขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเดี๋ยวมื้อหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เห็นบ่ล่ะมันก็บ่ได้เห็นบ่หนูบ่ทองก่อนเคยได้